จะมาถ่าย อยู่ระหว่างกูทำไมครับ กูไม่เข้าใจครับ อะไร
เก
ไม่ใช่เกย์เว้ย
ไม่แตกไปหรอกแต่มันจะฟู ไม่แห้งถ้าเราแบบทำ ดีๆกับมันอะเนาะ
ทำไมไม่ซื้อเลนส์ดีกว่า
ซื้อไม่เปลืองตังค์ตั้ง3,000
จริงเหรอ
ฮัลโหล เอา
เมื่อไหร่ปอนจะออกมา
<laughs> อีแฮปปี้
พูดเลย
ปอนเมื่อไหร่จะออกมา เร็วๆดู
ผมไม่เล็กนะครับ
น้องโบพูดอีกสิบ่น
อะไรนะคะพี่อ๋อเมื่อไหร่พี่บอลจะออกมา ชักช้าเร็วๆออกมาเร็วๆ
ผมไม่เล็กนะ ทั้งปอนทั้งบอลเลย
ทั้งปอนทั้งบอลเลยอีอาร์ตด้วย
โอ้ยพี่บอลมาเหรอ
พลอยไม่มานี่
บอลจะมาอยู่
อ้าว มันไม่แล้วเหรอ
พี่โป้ I love you.